พอดู Fantastic Four First Step จบแล้ว จะบอกว่า MCU is back ไหม
My back!
เป็นไงกันบ้างครับ The Fantastic Four First Step ดูกันแล้วชอบกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยครับ รู้สึกว่านี่เป็นหนัง MCU ที่มีงาน craft งาน visual ที่โดดเด่นมากๆ และความดีงามของหนังเรื่องนี้ก็คือ ไม่จำเป็นต้องดูอะไรก่อน ถึงจะมาดูหนังเรื่องนี้รู้เรื่องครับ สามารถสนุกกับหนังได้ 100% แม้จะคุณจะเป็นแฟนหน้าใหม่ก็ตาม
It's clobbering time!
That's just in the cartoon.
ซึ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยดีแล้วครับ แล้วการสานต่อจักรวาลเนี่ยค่อยไปไว้ใน end credit แทน จริงๆเนี่ยธีมโดยรวมของ F4 ภาคนี้ก็คือหนังครอบครัวและการปกป้องคนที่รักครับ มันเลยทำให้ 70% ของหนังเรื่องนี้ คือการที่เราได้เห็นพวกเขาปรับความเข้าใจ พูดคุย สานสัมพันธ์ และด้วยการที่ได้นักแสดง cast top มาเนี่ย มันเลยทำให้การถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครเนี่ยออกมาได้ดีมากๆครับ dynamic เคมีของตัวละครนั้นเข้ากันได้อย่างดีงาม และด้วยการเขียนบทที่ดีมันเลยทำให้เราเนี่ยติดตามกันต่อได้จนหนังจบครับ และด้วยการเป็นธีมของหนังฮีโร่ครอบครัว Fantastic Four First Steps เนี่ยก็จะมาแนวแนว The Incredible นี่แหละครับ เราจะไม่ได้เห็นการต่อสู้มันๆ แต่เน้นไปที่การวางแผนแบบทีมเวิร์กแทน ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสนุก โดยในภาคนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นต้นกำเนิดของพวกเขาครับ แต่นี่จะเป็นเวลา 4 ปี ที่พวกเขาเนี่ยกลายมาเป็นฮีโร่พิทักษ์โลก เป็นคนสำคัญของโลกนี้ แต่แล้วเนี่ยวันดีคืนดีกาแล็กตัสกำลังทะยานมากลืนกินดวงดาวดวงนี้ มันเลยก่อให้เกิดเป็นความโกลาหล และเป็นภาระที่พวกเขาต้องแบก ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเงื่อนไขในการแลกตัวของแฟรงคลินริชาร์ดกับชะตากรรมของโลกมากครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นช่วงเวลาอันยากลำบากของเหล่า Fantastic Four มันเกิดเป็นความตึงเครียดขึ้นมาชั่วขณะ จริงๆเนี่ยแม้โทนในภาพของหนังเนี่ยจะสดใสสดใส แต่หนังเนี่ยแอบมีความจริงจังและซีเรียสกว่าที่เราคิดครับ และการที่หนังเล่น way นี้ผมว่าการที่ให้เวลากับตัวละครมากหน่อยเนี่ยจะดีมากๆครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อด้อยของ Fantastic Four First Steps ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมี potential มี dynamic และเคมีตัวละครที่ดีแล้วครับ แต่มันยังขาด moment บาง moment ไปหน่อย ซึ่งหนังเนี่ยไม่ได้ให้เวลากับมันเยอะพอ มันเลยทำให้อารมณ์ตอนดูเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสุดสำหรับผม ที่ดูขาดขาดเกินเกินไปหน่อย ก็คือ moment ของ Silver Surfer นี่แหละครับ เราได้เห็นแรงจูงใจของเธอ ได้เห็นอดีต แม้ว่าชาลาบาวในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆในหนัง แต่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับตัวละครนั้นมากพอครับทำให้ตัวของนอรินแรดในภาค 2007 หรือ Rise of the Silver Surfer ตรงนั้นเนี่ย ผมว่าอาจจะมีแต้มต่อในแง่ของ Emotional ครับ อีกส่วนที่โดดเด่นของหนังเลยก็คือเรื่องของ visual และงานสร้างครับ โดยสไตล์ที่โดดเด่นแบบ Retro Futurism เลยทำให้ Fantastic Four First Steps ภาคนี้เนี่ย เป็นหนัง MCU ที่แตกต่างครับ และหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากที่สุดเรื่องหนึ่งของแฟรนไชส์กับจักรวาล 828 ที่เต็มไปด้วยธีมกลิ่นอายของยุค 60 บรรยากาศย้อนยุค ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้ผมเนี่ยคิดถึงซีรีส์โลกิเหมือนกันครับ และนอกจาก part ของความเรโทรแล้วเนี่ย ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดเลย ก็คือ part อวกาศนี่แหละครับ มันทำให้เราเนี่ยเหมือนกับได้ดู Interstellar หรือว่า Star Trek Into the Darkness เลย มีทั้งการเดินทางผ่านรูหนอน หรือการเอาตัวรอดจากหลุมดำ ต้องบอกเลยว่าตอนได้ดูบนจอ IMAX เนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการมากๆครับ เหมือนกับได้ดู Interstellar แบบย่อมๆไม่แพ้กันเลย และหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ศักยภาพของจอ IMAX คุ้มค่ามากที่สุดเรื่องหนึ่งของ Marvel ครับ ส่วน part อวกาศที่ผมชอบอีก part หนึ่งก็คือการไล่ล่าของ Silver Surfer กับเหล่า Fantastic Four ในรูหนอน เอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกมากๆครับ ไม่ได้ลุ้นจิกเท้ากับหนัง MCU มานานมากพอสมควรแล้วครับ กับการใช้เอฟเฟกต์ของรูหนอนให้เป็นประโยชน์ แถมลีลาการเซิร์ฟของชาร่าบาวในเวอร์ชันนี้เนี่ยโคตรจะเท่และโคตรมันครับ และฉากการไล่ล่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่ผมชอบมากที่สุดในหนังแล้ว ค่อนข้างที่จะสนุกกว่าตอนสู้กับกาแล็กตัสซะอีกครับ ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงตัวของ Last Boss อย่างกาแล็กตัสกันบ้าง ต้องบอกว่าภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลบล้างภาพเก่าของเวอร์ชัน 2007 ไปได้อย่างไร้ที่ติเลยครับ จากเมฆฝุ่นที่ทุกคนด่ากลายมาเป็น Cosmic Being ที่มีความน่าเกรงขามและดูคุกคามมากๆ ส่วนฉากไคลแม็กซ์หากไม่ได้การร่วมมือและการวางแผนอย่างดีเนี่ย ผมว่าคงจะไม่ชนะแน่นอนครับ ฉากที่ทำให้ผมลุ้นใจหายเนี่ยก็คือการที่กาแล็กตัสเนี่ยจับรีริชาร์ดยืดเป็นยางยืดเนี่ยนะครับ โอ้โห ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียวแทนจะซ้ำรอยรีริชาร์ดในจักรวาล 838 นั่นแหละครับ และจากชัยชนะของทั้ง 4 คนเนี่ยต้องแลกมาด้วยการเสียสละของซูสตอมที่ทำเอาสะเทือนใจผมไปแป๊บหนึ่งเลยครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นฉากที่ค่อนข้างที่จะสื่ออารมณ์ได้ค่อนข้างดีระหว่างเปโดรปาสคาลและก็วาเนซ่าเคอร์บี้ก่อนที่เธอเนี่ยจะฟื้นคืนชีพด้วยพลังระดับจักรวาลของแฟรงกินริชาร์ด จริงๆเนี่ยดูเผินๆมาประมาณนี้เนี่ยทั้งการมาของ Silver Surfer การรุกรานของกาแล็กตัส เรื่องราวความรักของริกและซู รวมไปถึงการเสียสละของซู มันเหมือนกับการเอาภาค Rise of the Silver Surfer มาปรับปรุงให้ดีขึ้นมากๆครับ พล็อตเนี่ยอาจจะไม่ใหม่ อาจจะค่อนข้าง play safe ไปหน่อย แต่มันก็มีความดีงามในตัวมากๆครับ โดยรวมนะครับ The Fantastic Four First Steps คืออีกหนึ่งงานของ MCU ที่ดีงามและน่าชื่นชมครับ cast ดี เคมีดี งานสร้างสมราคาคุย อาจจะมี moment ที่ขาดขาดหายหายไปบ้างครับ แต่หากมองภาพรวมแล้วเนี่ย มันคือก้าวที่สวยงามและยอดเยี่ยม จริงๆเนี่ยคำว่า first steps อาจจะหมายถึงก้าวแรกของแฟรงกินริชาร์ดซะมากกว่าด้วยครับ ซึ่งตัวละครของแฟรงกินริชาร์ดเนี่ยมีพลังระดับ Cosmic Being ครับ ใน comic เขาสามารถสร้างจักรวาล ปรับเปลี่ยนมิติความเป็นจริงได้ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังมากที่สุดเลย ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะยังเป็นทารก ทีนี้เนี่ยเมื่อมาถึงฉากหลังเครดิต เราจะเห็นด็อกเตอร์ดูมบุกมาหาแฟรงกินถึงโลกนี้ อาจจะต้องการพลังระดับ cosmic ของแฟรงกินก็ได้นะครับ น่าจะทำให้ด็อกเตอร์ดูมคนนี้ทรงอำนาจและทรงพลังมากขึ้น และเหตุการณ์ในฉากนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่ากำกับโดย 2 พี่น้องรูโซจาก Avengers Doomsday ด้วยครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำไมเหล่า Fantastic Four ถึงมาที่จักรวาลหลักใน MCU จากฉากหลังเครดิตที่เราดูใน Thunderbolt ก็คงต้องรอเฉลยกันในหนังทีเดียวครับ แฟรงกินเนี่ยอาจจะถูกจับตัวไปหรือเปล่า พวกเขาเนี่ยก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือที่นี่ ก็คงต้องรอดูใน Doomsday ครับ ส่วน Spider-Man Brand New Day ที่จะฉายก่อน Avengers Doomsday ผมว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวที่เกี่ยวกันมากครับ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่านี่จะเป็นเรื่องราวของ street hero ล้วนๆ ไม่มีเหตุการณ์โลกแตก ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ The Fantastic Four First Steps เป็นอีกหนึ่งหนัง Marvel ที่ผมเชียร์มากๆ งานดีสมราคาคุย และเฝ้ารอกับบทถัดไปของพวกเขาใน Avengers Doomsday ไม่ไหวแล้วครับ ใครที่ได้ดู The Fantastic Four First Steps กันแล้ว ชอบกันไหม คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ